ตาม
อืม ตรงเนี้ยผมรู้ว่าเราถ่ายวิดีโอมีหลักฐานด้วย
เพราะว่ามันมันคือกระบวนการกฎหมายแล้วก็มันดันมีสมุดบัญชีหนูใช่ไหมมันดันมีชื่อหนู
อืม ครับผม
เพราะจริงๆที่ที่ให้ไปอะคือมันทั้งหมดทั้งตัวแล้วพี่มันมัน
หนึ่ง ครับ ทั้งหมดทั้งชีวิตของเราถูกต้องไหม น้องชาล็อตฟังพี่นะ อ่าในส่วนเนี้ยเดี๋ยวพี่นะครับ เราอย่ามองพี่ว่าเป็นในส่วนของทางเจ้าที่อยากให้ผมว่าเป็นพี่ในส่วนของการให้การปรึกษาเราเนาะเข้าใจไหมครับ ให้เรามองข้ามในส่วนตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้ออกไปก่อน เข้าใจไหมครับ เมื่อผมถอดชุดผมเองก็เป็นบุคคลธรรมดาเนาะ ก็คือนะครับในส่วนตรงนี้นะครับอ่ะผมขอแทนตัวเองว่าพี่ละกันหนึ่งน้องชาล็อต พี่จะแจ้งอะไรให้เราได้รับรู้รับทราบ ในการตรวจสอบในคดีการฟอกเงินเหล่านี้เนาะในการตรวจสอบทั้งหมดมันต้องมีการเปรียบเทียบในส่วนของทรัพย์สินและสินทรัพย์ทั้งหมดแต่มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางเจ้าพนักงานเข้าใจไหมครับ
ไม่คือพี่คือพี่เขาแจ้งว่า
อันนี้คือข้อแรกนะ
จะไม่ทำจะไม่ทำการโอนถ่ายกลับมาให้ถ้ายังไม่ได้ยอดทั้งถ้าในบัญชียังไม่เหลือศูนย์บาท
อ่ะ
แต่หนูพูดตรงๆว่าหนูเองก็ไม่กล้าที่จะโอนเพราะไม่งั้น
น้องชาล็อต ไม่กล้าที่จะมีการถ่ายเทมาเพราะว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของทางด้านตัวเราถูกต้องไหม น้องชาล็อต เงินก้อนสุดท้ายของเราในส่วนตรงนี้ ที่พี่มีการแจ้งคือเหลือเท่าไหร่ สองล้านกว่าบาทถูกต้องไหม เอา ถ้าเรานะครับยืนยันว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงนะน้องชาล็อตตั้งใจฟังพี่เข้าใจไหม ไอ้สองล้านกว่าบาทตรงนี้นะครับที่เราไม่กล้าถ่ายเทเข้ามานะครับกลัวว่าจะไม่ได้รับกลับคืนไปถูกต้องไหม แล้วก็สี่ล้านเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดในส่วนตรงนี้ขึ้นมาจากคำสั่งของพี่หรือว่าในการปฏิบัติงานของพี่ในส่วนนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบและรับในส่วนตรงนี้ทั้งหมดเอง เข้าใจไหมครับ และในส่วนของไฟล์วิดีโอไฟล์เสียงตรงนี้จะเป็นหลักฐาน เข้าใจไหมครับ ก็คือเพื่อทำการยืนยันในส่วนนี้ให้เรามีการถ่ายเทเข้ามาหนึ่งล้าน พี่จะเป็นผู้ดำเนินการเซ็นในส่วนของเอกสารนะครับนะ ออกไปให้แก่ทางด้านตัวเราคือมีการถ่ายเทจำนวนสี่ล้านเข้าไปในบัญชีของเราทั้งหมด แล้วพี่เองจะเข้าไปพบกับทางท่านผู้กำกับในการแจ้งเรื่องตรงนี้ทั้งหมด แล้วพี่เอาตำแหน่งหน้าที่การงานของพี่เนี่ย รับประกัน ทำประกันให้แก่ทางด้านตัวเรา เข้าใจไหมครับ และในส่วนของล้านกว่าๆไม่ต้องดำเนินการเข้ามาทำการตรวจสอบ พี่ช่วยได้ในสถานะของพี่ ผมช่วยได้เท่าที่ผมจะช่วย เข้าใจไหมครับ ถ้าหากมากเกินไปก็จะคิดว่าผมมีการรับสินบนรับใต้โต๊ะอะไรกับทางหน้าตัวเราเนาะเข้าใจไหมครับน้องชาล็อต ผมทำนะครับนะ ด้วยความ
หนูว่าหนูไม่อยู่แล้วดีกว่าพี่หนูไม่ไหวว่ะ
นะครับนะ น้องชาล็อตฟังพี่เปิดกล้อง